ถ้าคุณกำลังรู้สึกเครียดหรือมีความทุกข์ในชีวิตนี้ ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าจริงๆแล้วทุกข์คืออะไรเราจะหลุดพ้นจากมันได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่การพ้นทุกข์นั้นมีทางเดียว และทางนั้นไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด หลายคนอาจเคยพยายามหาทางออกด้วยการหนีจากทุกข์ หรือพยายามดิ้นรนเพื่อความสุขจากสิ่งภายนอก แต่ความจริงแล้วพระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าการพ้นทุกข์นั้นมีเพียงวิธีเดียวที่ทำให้คุณมีชีวิตที่สงบสุขได้จริง วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีเดียวที่พระพุทธเจ้าทรงสอน และมันสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มต้นกันเลย ทุกข์อยู่รอบตัวเรารู้ไหมครับทุกคนต้องเจอกันทั้งนั้นแต่มันจะพ้นทุกข์ได้ยังไง ความเครียดจากงานความกังวลเรื่องอนาคตความขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆที่มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจสิ่งเหล่านี้ มันก็คือทุกข์ทั้งนั้น แล้วคุณรู้ไหมครับว่าพระพุทธเจ้าทรงบอกไว้ว่าวิธีพ้นทุกข์มีแค่หนึ่งเดียว แล้วมันคืออะไรวันนี้ เราจะมาคุยกันว่าทุกข์คืออะไร และเราจะพ้นทุกข์ได้ยังไง ทุกข์คืออะไรคุณอาจจะคิดว่าทุกข์ก็แค่เรื่องที่ทำให้เราเสียใจไม่พอใจหรือเจ็บปวดใช่ไหม ใช่ครับทุกข์ก็อาจจะเป็นการเจ็บปวดทางร่างกายหรือจิตใจ แต่มันยังหมายถึงความไม่พอใจความไม่เข้าใจ หรือความวิตกกังวลต่างๆที่มักจะเข้ามากวนใจในทุกวันนั่นแหละ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราทำงานหนักทั้งวันกลับบ้านมาด้วยความเหนื่อยล้าเจอปัญหาที่บ้านที่ต้องเคลียร์ หรือแม้แต่การคิดมากจนหลับตาไม่ลงเพราะกลัวเรื่องอนาคตหรือปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่แหละครับที่เรียกว่าทุกข์ในชีวิตประจำวันของเรา แล้วทำไมทุกคนถึงต้องเจอทุกข์ล่ะแม้พระพุทธเจ้าท่านเองก็เคยเจอทุกข์เหมือนกันแต่ท่านไม่ได้หลีกหนีจากมันนะครับ ท่านกลับพยายามค้นหาวิธีที่จะพ้นจากทุกข์นั้นและสิ่งที่ท่านได้ค้นพบคือวิธีพ้นทุกข์มีแค่หนึ่งเดียว พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ว่าใครก็ต้องเจอ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราจะรับมือกับมันยังไงต่างหากพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้เราหลีกหนีจากทุกข์ หรือทำเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นแต่พระองค์ทรงแสดงวิธีการที่ช่วยให้เราพ้นจากทุกข์นั้นได้ โดยผ่านการเข้าใจอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นคำสอนที่ช่วยให้เรารู้จักทุกข์รับมือกับมันและสำคัญที่สุด ทำให้เราได้รู้วิธีพ้นจากมัน วิธีพ้นทุกข์มีแค่หนึ่งเดียว ถ้าฟังแล้วมันดูง่ายๆ แต่อันที่จริงมันไม่ใช่แค่การหลบหนี หรือการไปไกลๆจากมันนะครับ แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคือ การเข้าใจทุกข์และแก้ไขมันจากภายในต่างหากพูดง่ายๆก็คือ ทุกข์เกิดขึ้นกับเราทุกคน แต่ถ้าเราเข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรเราก็จะรู้วิธีดับมันได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเข้าใจว่าทุกข์นั้นมีเหตุ และเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็มีทางออก มาดูสิว่า อริยสัจสี่นั้นช่วยให้เราเข้าใจทุกข์ยังไง อริยสัจสี่ ทุกข์ การเข้าใจว่าทุกข์คือสิ่งที่เราทุกคนต้องเจอ ใครก็หนีไม่พ้นท่านไม่ได้บอกให้เราหนีจากทุกข์แต่ทรงสอนว่าให้เรารับรู้มัน และยอมรับว่าทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับ สมุทัย ทุกข์เกิดจากอะไร ท่านบอกว่า เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือความอยากหรือความไม่รู้จักพอนั่นเองครับ เมื่อเรามีความอยากไม่รู้จักพอ เช่นอยากได้มากขึ้นอยากให้ทุกอย่างตามที่ใจต้องการก็ทำให้เราเจอความทุกข์อยู่เรื่อยไป นิโรธ แต่อย่าเพิ่งหมดหวังครับ เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกข์สามารถดับได้ทุกข์จะหายไปได้เมื่อเราเข้าใจ และปล่อยวางความอยากที่ไม่รู้จักพอ มรรค แล้วเราจะเดินไปทางไหนเส้นทางที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือมรรคหรือเส้นทางแห่งการปฏิบัติที่ช่วยให้เราพ้นจากทุกข์ซึ่งก็มี8วิธีด้วยกัน เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นลองฟังเรื่องนี้ครับ พระอนาถบิณฑิกเศรษฐี เป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยมากท่านมีทรัพย์สินมากมายมีบ้านหลังใหญ่มีข้าวของเครื่องใช้ที่ดีที่สุด และมีผู้คนมากมายที่ยกย่องท่านแต่ท่านกลับพบว่าความร่ำรวยเหล่านี้ ไม่ได้ทำให้ท่านมีความสุขจริงๆเลย แม้ว่าในตาของคนอื่นท่านจะดูเหมือนมีทุกอย่างแล้วก็ตาม ความทุกข์ของพระอนาถบิณฑิกเศรษฐีไม่ได้เกิดจากการขาดทรัพย์สิน แต่เกิดจากการยึดมั่นในทรัพย์สินเหล่านั้นมากเกินไปท่านกลัวการสูญเสียทรัพย์สิน ท่านวิตกกังวลเกี่ยวกับการที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมีจะพังทลายไป ท่านไม่สามารถสงบใจได้เลยแม้ท่านจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นใฝ่ฝัน เพราะท่านยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ความอยากได้อยากมีอยากรักษาทรัพย์สินเอาไว้ จึงทำให้ท่านไม่สามารถหาความสุขที่แท้จริงได้ วันหนึ่งท่านได้มีโอกาสฟังพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนา พระพุทธเจ้าทรงกล่าวถึงการปล่อยวาง สิ่งต่างๆที่ไม่เที่ยงแท้รวมถึงการยึดมั่นในทรัพย์สิน พระองค์กล่าวว่าการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่แน่นอนนั้นคือการยึดมั่นในความทุกข์ ท่านสอนให้รู้ว่าทุกสิ่งที่เรามีในโลกนี้ล้วนแต่ไม่เที่ยงทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินชื่อเสียง หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ทุกสิ่งล้วนแต่มีการเกิดขึ้นและเสื่อมไป คำสอนนี้ทำให้พระอนาถบิณฑิกเศรษฐีเกิดความเข้าใจขึ้นในใจ ท่านเริ่มตระหนักว่าการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ยั่งยืนจะทำให้ท่านต้องทนทุกข์ไปตลอดชีวิต ท่านได้เรียนรู้ว่าการปล่อยวางคือหนทางที่จะทำให้ท่านพ้นจากความทุกข์นี้ได้ จากนั้นพระอนาถบิณฑิกเศรษฐี จึงเริ่มปล่อยวางสิ่งที่ท่านเคยยึดมั่นอย่างทรัพย์สินและการครอบครองทุกสิ่ง โดยการใช้ทรัพย์สินที่ท่านมีเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง ท่านเริ่มแบ่งปันทรัพย์สินของท่านให้กับผู้ยากไร้สร้างวัด และทำบุญให้กับผู้ที่ทุกข์ยาก ท่านไม่ยึดมั่นในความร่ำรวยของตัวเองอีกต่อไป แต่กลับหาความสุขจากการให้การช่วยเหลือผู้อื่นและการทำความดี สิ่งที่เกิดขึ้นจากการปล่อยวางนี้ทำให้พระอนาถบิณฑิกเศรษฐีเริ่มรู้สึกสงบในใจ ความสุขเริ่มกลับมาหาท่านในรูปแบบที่ท่านไม่เคยพบมาก่อนท่านรู้สึกได้ถึงความสงบที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ท่านไม่ต้องกลัวการสูญเสียสิ่งใด เพราะท่านเข้าใจว่า สิ่งที่แท้จริงคือความสงบและการปล่อยวาง และท่านได้พ้นจากความทุกข์ที่เคยยึดครองใจท่านมานาน หลังจากที่ท่านได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าความสุข และความสงบก็เริ่มกลับมาหาท่านในที่สุด การปล่อยวางทำให้ท่านมีจิตใจที่สงบ และพ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง พระอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้เรียนรู้ว่าการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง แต่การปล่อยวางทุกสิ่งไปจะทำให้ท่านสามารถมีชีวิตที่สงบ และเต็มไปด้วยความสุขได้ในที่สุด จากนั้นท่านก็ได้กลายเป็นผู้ที่มีจิตใจอันเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต โดยไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆอีกเลย และท่านก็ได้ทำบุญ และให้การสนับสนุนพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นเศรษฐีที่มีความสุขที่แท้จริง ความสุขของท่านไม่ขึ้นอยู่กับทรัพย์สิน หรือสิ่งที่ท่านมีแต่ขึ้นอยู่กับจิตใจที่สงบ และการปล่อยวางสิ่งต่างๆที่ไม่เที่ยง จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือชื่อเสียงแต่เกิดจากการปล่อยวางการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่แน่นอน และการให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ภายในใจของเรา การเข้าใจธรรมะและการปล่อยวางคือหนทางที่จะทำให้เราพ้นจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตได้
วิธีปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพื่อพ้นทุกข์
มาถึงตอนที่เราจะได้เรียนรู้วิธีปฏิบัติจากคำสอนของพระพุทธเจ้า
และนำมาปรับใช้ในชีวิตจริงเพื่อให้เราเจอความทุกข์น้อยลงและมีชีวิตที่สงบขึ้นนะครับ เข้าใจทุกข์ทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ขั้นแรกคือการยอมรับว่าทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะไม่หลีกเลี่ยงมันได้เลยนะครับทุกคนต้องเจอกับมันกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเจออุปสรรคในงานหรือความเครียดในชีวิตประจำวัน
ตัวอย่างง่ายๆ คือการทำงานหรือเรียนที่เครียดเราคงเคยรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับงานที่ต้องทำ
หรือเครียดกับการศึกษาที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
ทุกข์ในชีวิตจริงๆ แต่ว่าความทุกข์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทนทุกข์ไปตลอด
มันแค่เป็นสัญญาณให้เรารู้ว่า เราควรปรับทัศนคติใหม่
พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เราควรหลีกหนี
แต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจและยอมรับไปกับมัน
เพื่อที่จะไม่ปล่อยให้ความเครียดมันมาบดบังสมาธิ หรือความสงบของเราได้นั่นเองครับ
สังเกตสมุทัย เรากำลังยึดติดอะไรอยู่ เมื่อรู้สึกทุกข์ก็อย่าลืมถามตัวเองว่าเรากำลังยึดติดอะไรอยู่
การรู้จักตั้งคำถามกับตัวเองจะช่วยให้เรามองเห็นที่มาของทุกข์นั้นๆนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นคุณเคยเครียดหรือไม่เวลาที่คนอื่นไม่ยอมรับคุณ หรือบางทีเครียดเพราะไม่สามารถได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้ นั่นแหละครับ
เรากำลังยึดติดกับความคาดหวังหรือความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด
พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราสังเกตตัวเองเมื่อเกิดทุกข์
แล้วก็ต้องถามตัวเองต่อว่าการยึดมั่นในสิ่งนี้ ทำให้เรามีความสุขจริงๆหรือ
แล้วก็จะเข้าใจเองครับว่า บางสิ่งที่เรายึดติดก็ไม่ได้มีความหมายในที่สุด
การดับทุกข์นิโรธปล่อยวาง
เมื่อเราสังเกตเห็นแล้วว่าเรากำลังยึดติดอะไรอยู่ก็ถึงเวลาปล่อยวางครับ
การปล่อยวางไม่ใช่แค่การทำใจให้ร่าเริงเฉยๆแต่คือการยอมรับสิ่งที่เป็นไป และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ครับ
ยกตัวอย่าง
บางครั้งคุณทำงานหนักมากแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ที่คาดหวังมาทำให้เกิดความเครียด
แต่คุณจะโกรธและหงุดหงิดไปทำไมครับ
เพราะว่าผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตามคาดหมายมันไม่ได้อยู่ในมือเราอย่าไปยึดติดกับมันปล่อยให้มันผ่านไป แล้วพยายามมองหาวิธีใหม่ในการทำสิ่งนั้นให้ดีขึ้นครับ การปล่อยวางนี่แหละครับคือการที่เราสามารถหาความสงบในใจได้ ไม่ต้องปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความผิดหวังทุกอย่างเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต การเดินมรรคการปฏิบัติจริงๆ ถึงตอนนี้ เราเข้าใจทุกข์แล้วสังเกตได้แล้วว่าเรากำลังยึดติดกับอะไร
แต่คำถามคือแล้วเราจะทำยังไงต่อไป คำตอบคือการปฏิบัติครับ โดยการเดินตามมรรคที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราทำ
สัมมาทิฏฐิการมีทัศนคติที่ถูกต้องและเข้าใจในความจริงของชีวิต สัมมาสังกัปปะการตั้งใจทำสิ่งดีๆ และทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ สัมมาวาจาการพูดให้ดีพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ การปฏิบัติเหล่านี้ จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบและพ้นทุกข์ได้จริงๆ มันเริ่มต้นง่ายๆจากการทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองด้วยการพูดในสิ่งดีๆ และทำสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างและตัวเอง ถ้าคุณฝึกทำในแต่ละวันความทุกข์ในชีวิตจะค่อยๆลดลง และความสงบจะเข้ามาแทนที่เอง สรุป ทุกข์จะลดลงไม่ได้ถ้าเราไม่เข้าใจมัน และไม่ตั้งใจที่จะปล่อยวางสิ่งที่ยึดติดอยู่ แต่ถ้าเราสังเกตตัวเองฝึกปล่อยวาง และเดินมรรคตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกข์จะค่อยๆหายไป แล้วชีวิตของเราจะมีความสงบ และมีความสุขมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เรื่องราวจากพระอาจารย์และตัวอย่างในชีวิตจริง ตัวอย่างจากพระอาจารย์
พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่าการปล่อยวางเป็นการยกระดับจิตใจไปสู่ความสุขที่แท้จริง คำสอนนี้ลึกซึ้งมากครับ
เพราะการปล่อยวางจริงๆ
คือการยอมรับความเป็นจริงของชีวิต และไม่ยึดติดกับสิ่งที่มันหายไปแล้ว
สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้มันก็แค่ธรรมชาติของชีวิตครับ
มีหลายครั้งที่เรามักจะยึดติดกับสิ่งต่างๆที่เราคิดว่า เป็นสิ่งสำคัญในชีวิต เช่นความรักการงาน หรือแม้กระทั่งชื่อเสียงและเงินทอง แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นหายไปเราก็เจอทุกข์ที่หนักหน่วง บางคนอาจจะจมอยู่ในความเสียใจไปนานๆ แต่พระอาจารย์ท่านก็สอนให้เรารู้ว่าการยึดติดกับสิ่งที่หลุดมือไปแล้ว จะทำให้จิตใจของเราไม่สงบ เมื่อเราฝึกปล่อยวางจากสิ่งเหล่านี้ จิตใจจะสงบลงเหมือนกับการที่เราปล่อยก้อนหินหนักๆ ที่ยกมาเป็นเวลานานแล้ว เราได้มีโอกาสที่จะเดินต่อไปอย่างเบาๆครับ การปล่อยวางคือการให้ตัวเองเป็นอิสระจากทุกข์และกังวลใจที่เกิดจากการยึดติดทั้งหลาย
ตัวอย่างจากคนธรรมดา
ลองมาฟังตัวอย่างจากชีวิตจริงกันดูครับเรื่องราวของคนหนึ่งที่เคยผิดหวังจากความรักและชีวิตที่ล้มเหลว เขาชื่อว่าทศพล ซึ่งเขาเคยมีความสัมพันธ์ที่หวังว่า จะไปด้วยกันจนสุดท้ายแต่กลับถูกทิ้งไปแบบไม่คาดคิด ทำให้เขาต้องเผชิญกับความเสียใจอย่างหนักหัวใจของเขาร้าวรานมากๆจนไม่สามารถมองเห็นอนาคตข้างหน้าได้เลย ช่วงนั้นทศพลรู้สึกทุกข์มากไม่สามารถออกจากความเจ็บปวดจากการถูกทิ้งได้เขาไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้เลย สักวันหนึ่งเขาไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าผ่านคำสอนของพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งพระอาจารย์ท่านกล่าวว่าการยึดติดกับสิ่งที่ไม่ได้เป็นของเราจะทำให้เราไม่สามารถพบกับความสุขได้เราจะต้องปล่อยวางเพื่อที่ชีวิตจะได้เดินต่อไปได้ พระอาจารย์สอนให้เขาเข้าใจว่าความเจ็บปวดจากความรักนั้นเกิดจากการยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ความรักที่เขาให้ไปก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำให้ใครต้องการหรือจะบังคับให้รักเราได้ การยอมรับว่าไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเป็นสิ่งที่ทำให้ทศพลเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง ทศพลเริ่มฝึกปล่อยวางความโกรธและความเสียใจโดยการทำสมาธิและการฝึกใจให้สงบ
เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่หลุดมือไปแล้ว
และค่อยๆเริ่มมีความสงบในใจมากขึ้นเขากลับมาใช้ชีวิตในแนวทางที่ดีขึ้นมีความสุขกับการทำสิ่งที่เขารักและเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น
วันหนึ่งทศพลบอกกับตัวเองว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต
ล้วนแต่มีเหตุผลและเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับตัวเราเอง เขาจึงเดินไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับไปมองที่อดีตอีกแล้ว และในที่สุดเขาก็เจอความสงบในใจที่แท้จริงแม้ชีวิตจะต้องเผชิญกับความผิดหวังหรืออุปสรรค
แต่เขารู้แล้วว่า เขาสามารถปล่อยวางและเดินหน้าต่อไปได้ครับ
การปล่อยวางไม่ใช่การหนีจากความทุกข์แต่คือการยอมรับมันและปล่อยให้มันผ่านไป การยึดติดกับอดีตจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะไปข้างหน้า แต่การปล่อยวางทำให้เรามีเสรีภาพในการดำเนินชีวิตต่อไปพร้อมทั้งหาความสงบและความสุขในทุกๆวันครับ
วิธีการพ้นทุกข์ในชีวิตยุคใหม่ การนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตสมัยใหม่
ในยุคที่ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้นทุกวันไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้า
หรือชีวิตประจำวันที่ต้องเจอกับปัญหาเยอะแยะมากมายหลายคนอาจจะรู้สึกเครียด จนบางครั้งทำให้ทุกข์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลย แต่จริงๆแล้ว พวกเราไม่จำเป็นต้องอยู่กับมันตลอดไปหรอกครับ
หลักธรรมจากพระพุทธเจ้าที่สอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง นี่แหละที่จะช่วยเราได้ในยุคนี้ เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่มั่นคง และยั่งยืนถ้าเรายึดมั่นกับมันมากเกินไปก็เหมือนเรากำลังถือก้อนหินหนักไว้ในมือ
แล้วพยายามเดินไปข้างหน้า
ผลสุดท้ายก็คือเราเหนื่อย และล้าจนไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้เลย
การพัฒนาสติ สติเป็นสิ่งสำคัญมากในการจัดการกับทุกข์ในยุคนี้ครับ เมื่อเรามีสติ
เราจะไม่ตกอยู่ภายใต้อารมณ์ หรือความเครียดที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนักความคาดหวังที่สูงเกินไป หรือความวิตกกังวลที่ลุกลามไปถึงอนาคต การฝึกสติทำให้เรารู้ทันตัวเองรู้ว่า กำลังเครียดอยู่ในจุดไหน และที่สำคัญ
เราจะสามารถเลือกที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ ตัวอย่างจากชีวิตประจำวัน
การฝึกสติในการจัดการกับความเครียดจากการทำงาน สมมติคุณมีงานด่วนที่ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ และมันยากมากๆ
แต่ก็มีความเครียดคอยตามมาทุกขั้นตอนสติจะช่วยให้คุณได้หยุดชั่วคราว
แล้วถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเครียดเพราะอะไร บางทีความเครียดอาจจะมาจากความกลัวว่าจะทำงานไม่เสร็จ
หรือกลัวไม่ทันเวลาสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ หากเราฝึกสติเราจะรู้ว่าแท้จริงแล้วผลลัพธ์ไม่ใช่ทุกสิ่ง
แต่การทำงานอย่างมีสมาธิและตั้งใจต่างหากที่สำคัญ การหายใจลึกๆสัก3 ครั้งแล้วทำงานต่อไปอย่างมีสติ ก็จะช่วยให้คุณลดความเครียดได้มากเลยครับ
การสร้างสมาธิในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ในชีวิต
ชีวิตมันก็เหมือนกับการต้องตัดสินใจในเรื่องต่างๆมากมาย
บางครั้งเราต้องเลือกว่าจะเลือกเรียนต่อหรือไม่หรือเลือกงานที่ดีกว่าที่เรามีอยู่
หรือแม้แต่ตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์ที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจที่ใหญ่ๆเหล่านี้ สิ่งที่เราต้องการคือสมาธิถ้าตัดสินใจจากความวุ่นวายหรือความรีบเร่ง อาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้แต่ถ้าเราหยุดพักสร้างสมาธิให้จิตใจสงบ แล้วค่อยๆทบทวนถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราสิ่งนั้นจะทำให้เราตัดสินใจได้ดีกว่าครับ ในโลกยุคใหม่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมกับความเร่งรีบและปัญหาที่ไม่หยุดหย่อน การฝึกสติและการปล่อยวางเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรทำการรับมือกับความเครียดจากงานการตัดสินใจในชีวิต หรือแม้แต่การพัฒนาเราเองล้วนแต่เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ด้วยการฝึกสติ และการปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ จะช่วยให้เราผ่านพ้นทุกข์ในชีวิตยุคใหม่ไปได้อย่างมั่นคงและสงบครับ สรุปหลักการง่ายๆว่าการพ้นทุกข์คือการเข้าใจตัวเอง และการดำเนินชีวิตด้วยการยึดหลักธรรมของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเข้าใจว่าทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่สิ่งสำคัญคือการรู้จักปล่อยวาง และการไม่ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่แน่นอนสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินชื่อเสียงหรือความสัมพันธ์เมื่อเราหยุดยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้ เราก็จะสามารถสร้างจิตที่สงบและพ้นทุกข์ได้จริง
การไม่ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่แน่นอน และการสร้างจิตที่สงบคือหนทางเดียวที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริง ขอให้ทุกท่านได้ฝึกสติและปล่อยวางทุกข์จะได้ไม่มาควบคุมเรา และชีวิตจะเต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริงครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่จะช่วยให้ทุกคนได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางแห่งการค้นพบความสงบในชีวิตกันเถอะครับ การไม่ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่แน่นอนและการสร้างจิตที่สงบคือหนทางเดียวที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริง